ทุกความเคลื่อนไหวของแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรเป็นอะไรที่ถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งพี่น้องคะนะคะว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดงค่ะกำลังพากันไปทำหล่อทำสวยนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี กันรุ่นพี่น้องคะว่าทั้งคู่จะออกมา หล่อสวยขนาดไหนนะคะก็รอลุ้นกันนะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวความสุขเป็นช่วงเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนะคะที่ได้เดินเคียงข้างกันนะคะแต่ล่าสุดพี่น้องคะได้เห็นคอมเมนต์บ่พี่น้องเห็นคอมเมนต์แวบๆไหมคะที่บอกว่า แพรวพราวแสงทองน่ะเดินจับมืออ่ะผอแต่พ่อน่ะจับมือลูกพี่น้องเห็นบ่ เออพี่น้องคะซ้ำนี่ก็เอามาเป็นดราม่าก็เป็นดราม่าเหรอคะถ้าคุณมีแฟนคุณไม่จับมือแฟนคุณน่ะน่าแปลกแล้วนะ อ่าแล้วคนที่จับมือก็เป็นแฟนเขานะคะเพราะว่าทางหลายๆคนก็สิเห็นค่ะช่วงนี้แพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรนะคะไปใส่มาใส่เพิ่นกับบ่ค่อยให้เห็นอ่าสองสามมือมานี่เพิ่นสิเห็นแต่ข้างหลังเนาะค่ะพี่น้องจับมือกันเห็นแต่ข้างหลังแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่คิดฮอดคิดถึงเพิ่นกะแค่เห็นข้างหลังแวบๆเขาก็ชื่นใจแล้วค่ะคุณนะคะแต่คนที่ไม่ชอบเห็นเขาจับมือกันก็เอามาเป็นดราม่าพี่น้องคะเอามาเป็นดราม่า พิมพ์เขามาว่ากับเขาว่าไปเดินจับมือผู้ชายแต่พ่อน่ะเดินจับมือลูก ซึ่งช่วงนี้นะคะบ่น่าสิมาว่ากับเพิ่นดอกนะคะเพราะว่าทาง พ่อเพิ่นก็มารับลูกเพิ่นก็เดินจับมือลูกก็ไม่ผิดนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรเพิ่นก็เป็นแฟนกันมันบ่แปลกพี่น้องคะที่เพิ่นสิเดินจับมือกันถ้าไม่จับสิแปลกถ้าเขาไม่จับคุณก็จะเอามาดราม่าอีกว่า เขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจเดินเขายังไม่ จับมือเลยอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องว่าอยู่ดีเพราะคุณไม่ชอบหาแต่เรื่องหาแต่เรื่องเล่าว่ากับเขาพี่น้องคือมันบ่พอสิเป็นดราม่าที่ยายสิทธิ์บอกอยู่นี่เรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนรักกันค่ะพี่น้อง ข่อยมีแฟนข่อยก็ยังจับมือแฟนเด้พี่น้องแม่นบ่ถูกต้องแล้วเป็นอีหยังที่สวยงามสำเด้สำหรับคนที่รักกันคนที่เป็นแฟนกันเดินจับมือกันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆเลยพี่น้องคะแล้วแพรวพราวแสงทอง กับซันวงศธร จับมือกันแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่เพิ่นมักเนี่ยเพิ่นก็หิ้วใจแล้วค่ะนะคะแค่เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรมืออื่นเพิ่นก็กลับมาเมืองไทยแล้วพี่น้อง มืออื่นเนี่ยล่ะพี่น้องคะได้สิได้ยินข่าวแบบว่าเพิ่นจะกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะแต่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ลุ้นว่า ทั้งสองคนไปทำสวยทำหล่ออะไรมานะคะอ่าว่าที่เจ้าสาวว่าที่เจ้าบ่าวนะคะยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าซันวงศธรและแพรวพราวแสงทองนะคะ กระแสพี่น้องคะ เพราะว่าหลังจากกลับมาเที่ยวนี้อ่ะพี่น้องหลังจากกลับจากเกาหลีมาเที่ยวนี้ แพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรงานเข้ารัวๆเลยพี่น้องคืองานมีรอไว้แล้วน่ะ ผู้ใดว่าแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรบ่ปังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องหลังจากที่เพิ่นกลับจากเกาหลีมานี่ งานเข้าเยอะแยะมากมาย นี่คือสิ่งการันตีพี่น้องคะว่า แพรวพราวแสงทองที่บอกว่าไม่มีงานงานลดน้อยงานน้อยลงน่ะ กะเป็นกระแสของคนที่บ่ชื่นชอบ แต่จริงๆแล้ว แพรวพราวแสงทองน่ะ เขา ยายสิทธิ์เบิ่งมานี่ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่คล้องความนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ติดตามมานี่คือบ่แผ่วพี่น้อง ยิ่งช่วงนี้ยิ่งปังยายสิทธิ์บอกเลยว่า ตั้งแต่มาอ่ามี เอส พี เป็นอะไรที่แฟนคลับ เอฟ ซี เหนียวแน่น แล้วก็เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่สนับสนุนมากๆด้วยสำหรับความรู้สึกของยายสิทธิ์ว่า แฟนคลับ เอฟ ซี คือเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะคะ แต่คนที่เขาไม่ชอบเขาก็เอาไปตีแผ่ ไปตีข่าวไม่มีใครเอาไม่มีใครครบ บ่มีผู้ใดคบบ่มีผู้ใดนั่นงานกับบ่มีงานลดหน่อยถอยลงต่างๆนานาพี่น้องคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่ล่ะคะพี่น้องคะบางเทื่อแพรวพราวแสงทองมีฮอดสองงานพุ่นเด้พี่น้องในวันเดียวกันอ่านี่คือสิ่งที่คงความมาตรฐานไว้สำหรับแพรวพราวแสงทองยายสิทธิ์ว่าเป็นหมอลำซิ่งที่มีชื่อเสียงอีหยังที่ยาวนานมากกว่าผู้อื่นด้วยซ้ำ เพราะว่ารู้จักแพรวพราวแสงทองมาเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยพี่น้อง ยายสิทธิ์ว่ามันบ่ลดน้อยถอยลงเลยแหละ แล้วก็สร้างพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เปลี่ยนแปลง มีอะไรใหม่ๆออกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงตลอดพี่น้องคะสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะ ตอนนี้ยังมีอ่า เอส พี Band อีกพี่น้องที่เขามาเสริมพี่น้องคะที่เข้ามาเสริมให้มีอีหยังที่แบบ แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าถึงได้ง่าย บางคนนะคะ พี่น้องคะเพิ่นก็สิอ่าจ้างวงบ่แม่นวงหมอลำซิ่งจังซี่พี่น้องเป็น เอส พี Band นะคะ ซึ่งซันวงศธรกับแพรวพราวแสงทองก็สามารถรับงานจ็อบแบบนี้ได้พี่น้องคะนำอ่าโล่ง โล่งต่างๆ พี่น้องคะอยู่ยัง อย่างเช่นตะวันแดงอะไรต่างๆพี่น้องคะตามสถานที่ต่างๆที่เป็นมินิมินิจังซี่พี่น้องคะเพิ่นก็สามารถอ่าว่าจ้างได้สำสำหรับ เอส พี Band นะคะพี่น้องคะซึ่งตอนนี้บอกเลยว่างานเข้าพี่น้องคะงานเข้ามากนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญสำหรับแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรนะคะก็คือเป็นอีหยังที่พรานกระแสเป็นคู่รักที่สู้บากบั่นมาด้วยกันคนที่ ลุ้นคนที่อ่า สนับสนุนคนที่ลุ้นทั้งคู่ให้เขาอยู่ด้วยกันแบบ อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็เป็นคู่รักที่ต่อสู้อุปสรรคมามากต่อมากพี่น้องคะเป็นอีหยังที่สู้มาด้วยกัน ถือว่าซันวงศธรเนี่ย เป็นอีหยังที่สุดยอดมากเด้ยายสิทธิ์ว่าเป็นวัยรุ่นเป็นเอิ้นว่าเด็กก็ได้พี่น้องอายุยี่สิบกว่าปีเอิ้นว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่ใจหนักแน่นมาก อ่าในมุมของยายสิทธิ์มองคือเป็นอะไรที่กระแสดราม่าถาโถมมากๆแล้วเป็นกระแสดราม่าที่รุนแรงมากๆสำหรับทุกๆเรื่อง ทุกๆกระแสของอ่าที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแต่ซันวงศธรกับแพรวพราวแสงทองกระสู่มาน้ำกันไหมพี่น้องรักแท้มีอยู่จริงนะจะบอกให้พี่น้องคะแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อ่าน่าภาคภูมิใจซะด้วยซ้ำนะคะที่มีคนรักแพรวพราวแสงทองอย่างจริงใจนะคะเพราะว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ย ถ้าคนที่ติดตามจะมองว่านางเป็นคนน่าสงสารมาก เป็นชีวิตที่มีครบหมดทุกอันทุกแนวพี่น้องทรัพย์สินเงินทองแต่รู้สึกว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยสิเป็นคน อ่ารู้สึกว่าแพรวพราวแสงทองจะเป็นคนที่แบบอาภัพเรื่องความรักพี่น้องคะตอนนี้ยายสิทธิ์เล็งเห็นแล้วว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้พบรักแท้ของเขาแล้วอะไรช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ายังบ่ทันได้แม่นคู่จริงกันเนาะค่ะพี่น้องยังบ่ทันแม่นเนื้อคู่ชีวิตคนเฮาถ้าผู้ใดบ่ผ่านจุดนี้ก็สิบ่เข้าใจพี่น้องคะบางคนที่มีผัวเดียวเมียเดียวหมายถึงว่าแต่งงานรอบเดียวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีไปพี่น้องบ่แม่นเรื่องบ่ดีถือว่าเป็นสุดยอดแต่คนเราน่ะมันไม่เหมือนกันบางคนก็ ผ่านมาหลายๆหลายๆช่วงชีวิตนะคะแต่ยังไม่พบรักแท้อย่างนี้ก็มีไหมพี่น้องมันไม่สามารถเลือกได้อนาคตนะพี่น้องคะแต่ถ้าพบรักจริงหรือว่ามาเจอกับคนที่รักแท้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรนะคะขอให้ทั้งคู่อยู่กันอย่างมีความสุขขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคดราม่า อยู่ด้วยกันนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ